วันนี้พามาชมโช้ค Profender ครับ ติดตั้งกับรถ BYD นะครับ โอเค รถคันนี้เจ้าของรถบอกว่าออกรถใหม่มาเนี่ยรถขับมีอาการ โยงและก็โคลงนะฮะก็คือรถอาจจะมีความนิ่มนวลมากเกินไปสำหรับเจ้าของรถบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ชินนะครับ ก็โอเคสำหรับตัว BYD เนี่ยมีตัวโช้คอัปเกรดของ Profender เนี่ยออกมาให้ท่านใช้นะครับสำหรับ BYD นะฮะทำมาตรงรุ่นเลยฮะเป็นของ PROFENDER FITZ นะครับโอเคโช้คตัวนี้เนี่ยเป็นโช้คอ่า mono เป็นเนื้องานขึ้นด้วยสเตนเลสทั้งตัวนะครับ ปรับได้ สอง แบบนะฮะตัวนี้คืออันดับแรกก่อนปรับ standard กับ load หนึ่งนิ้วครึ่งตัวเกลียวนี้นะครับนี่สปริงมันก็จะใส่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สปริงอยู่อย่างนี้ฮะแล้วก็ ความสูง standard นะครับหรือจะปรับเตี้ยลงมาอีกเนี่ยเราจะมาปรับตัวสไลด์กระบอกด้านล่างนะฮะให้มันเตี้ยลงได้ถึง หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับส่วนค่าสปริงตรงนี้เนี่ยเราสามารถ preload สปริงได้สำหรับ ลูกค้าที่ชอบความอ่อนแข็งของรถเนี่ยต้องการให้รถแข็งขึ้นแน่นบรรทุกสามารถปรับ preload สปริงให้แน่นขึ้นได้แล้วก็ปรับสูงต่ำตรงนี้นะครับตัวนี้ปรับที่ปลายนะครับปรับได้สิบหกระดับจะมีแกนปรับมาให้นี่ครับ นี่ตัวนี้นะฮะสวมอย่างนี้ ตัวนี้ปรับได้ถึงสิบหกระดับในส่วนของโช้คหน้าและก็ในส่วนของโช้คหลังเนี่ยโช้คหลังก็เป็นตัว progressive เช่นกันเป็น standard load หนึ่งจุดห้า เป็นตัว upside down กระบอกสแตนเลสสไลด์กระบอกได้นะครับตัวปรับจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมฮะมีเบอร์อยู่เลยครับ มีเบอร์อยู่เลยนะครับ สิบหก ระดับปรับอยู่ด้านล่างปรับความหนืดเป็น upside down สแตนเลสตัวนี้โช้คด้านหลังปรับสูงต่ำได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเกิด standard เนี่ยความยาวของโช้คก็จะเป็นเบอร์เท่า standard นะฮะเราเตี้ยลงมาอีกหนึ่งนิ้วครึ่งเราก็ต้องสไลด์โช้คลงมาโดยการปรับได้ตามเกลียวตัวนี้ครับปรับโช้คให้มันพอดีกับความสูงนะฮะสปริงตัวนี้เป็นสปริง progressive ทั้งหน้าหลังฮะเป็นสปริง progressive ที่ตัวได้เร็วขึ้นนะฮะตัวสปริงเนี่ยเราก็จะวางอยู่บนเบ้านะครับวางอยู่บนเบ้าเพื่อในการปรับสูงต่ำของตัวรถได้นะครับได้ หนึ่งจุดห้า นิ้วทีนี้เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งนะครับว่าตัว PROFENDER FITZ เนี่ยงานติดตั้งลักษณะโช้คสปริงจะอยู่ลักษณะยังไงไอตัวเนี้ยอยู่ตรงไหนของรถยนต์เดี๋ยวจะได้ทราบจะได้เห็นภาพแล้วก็ประกอบกับการตัดสินใจได้ว่างานติดตั้งเราละเอียดยังไงบ้างครับผมเดี๋ยวชมกันครับ ครับตอนนี้ได้ติดตั้งโช้คอัพ PROFENDER FITZ กับ ATTO สาม รถไฟฟ้ารถ อี วี เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวมาดูครับนี่คือโช้คตัวโช้คนะครับเราสไลด์เกลียวให้ความยาวเท่ากับ standard นะครับโช้คเป็น upside down ตัวปรับอยู่ตรงนี้นะฮะลูกค้าสามารถปรับได้ง่ายหรือแวะมาที่ร้านให้เราปรับให้ได้ตัวสปริงแล้วปลอกเกลียวก็จะวางอยู่ด้านบนอย่างนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำคันนี้เป็น standard นะครับเกลียวก็จะเหลืออยู่เยอะอยู่แล้วก็สามารถปรับเกลียวลงมาให้รถเตี้ยลงได้นะอ่ามาดูในส่วนด้านหน้า ด้านหน้าก็ติดตั้งเป็นโช้ค MacPherson strut เหมือนรถทั่วไปนี่สปริง progressive นะตัวปรับ ของโช้คด้านหน้าอ๋อเดี๋ยวนิดนึงตัวนี้เนี่ยไว้ปรับสูงต่ำนี่ไงตัวนี้ถ้าตัวนี้สั้นลงรถก็จะเตี้ยลงนะครับปรับเตี้ยได้เยอะเลยคันนี้นะะดูด้านบน มาดูด้านบนตัวปรับความหนืดโช้คสิบสี่ระดับปรับความหนืดนะฮะปรับง่ายเปิดฝากระโปรงก็ปรับเองได้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับการติดตั้งเดี๋ยวใส่ล้อก็จบคันนี้นะฝากไว้สำหรับรถ อี วี รถไฟฟ้าออโต้หรือเป็นรถ อี วี ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆนะอย่างเทสลาได้หมดทุกแบรนด์นะฮะเรามีโช้คมีสปริงหมดทุกแบรนด์พร้อมการติดตั้งที่มาตรฐานออกไปนะครับแล้วเดี๋ยวติดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็จะตั้งศูนย์ล้อให้ทุกคันตามสเปคโรงงานนะครับโอเคขอบคุณครับฝาก Manitcentermax ไว้ด้วยครับ